การลงทุนในจีนนะครับอย่างที่บอกว่าเรื่องปัญหา Ant Group เนี่ยตอนนี้จบเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วยอมจ่ายเงินนะครับค่าปรับให้กับทางการจีนด้วยทำให้หุ้นบางตัวมีการปรับตัวขึ้นมาเอ๊ะจังหวะนี้ในแง่การลงทุนแล้วตลาดจีนน่ามองแล้วหรือยังมาคุยประเด็นนี้กันนะครับกับผู้อำนวยการอาวุโสหัวหน้าฝ่ายนะครับหลักทรัพย์ต่างประเทศและฟิวเจอร์ของบล.บัวหลวงนะครับคุณเอิร์ธรัศรันธนไพศาลกิจเอิร์ธสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอิร์ธสวัสดีครับ
ต้องยอมรับนะคะว่าหุ้นจีนเนี่ยทำใครหลายคนผิดหวังมานานทีเดียวนะคะ ถ้าพูดตั้งแต่ตอนเปิดประเทศเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าอาจจะมีโมเมนตัมที่แผ่ว แต่ว่าล่าสุดเราเห็นสัญญาณเชิงบวกมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะจากกรณี Ant Group ที่ดูเหมือนจะคลี่คลายลง เราบอกได้ไหมคะว่านี่คือการจบรอบขาลงของหุ้นเทคจีนแล้วเนี่ยค่ะคุณเอิร์ธ
อืม
จริงๆในมุมมองของทางเรานะครับทางบัวหลวงเองก็คิดว่าหุ้นเทคจีนเนี่ยจบรอบขาลงไปแล้วครับคุณเฟิร์นตั้งแต่ช่วงตุลาปีที่แล้วถ้าเราไปมองภาพที่เราเคยคุยกันเนี่ยว่า
อืม
ตุลาปีที่แล้วใช่ไหมครับเป็นช่วงที่ท่านสีจิ้นผิงเองเนี่ยประธานาธิบดีจีนเนี่ยได้ต่อ เป็นประธานาธิบดีสมัยที่3เนี่ยถ้ามองตั้งแต่ช่วงนั้นมาจนถึงณปัจจุบันเนี่ยก็ใกล้ๆจะเกือบปีแล้วนะครับเราจะเห็นว่าเราไม่ได้เห็นการจัดระเบียบที่รุนแรงเนี่ยต่อบริษัทเทคโนโลยีของจีนเนี่ย มาพอสมควรแล้วและจริงๆแล้วภาพมันกลับกันด้วยว่าทางการจีนเองเนี่ยออกมาพูดในแง่ของการให้การสนับสนุนในแง่ของภาคเอกชนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในแง่ของจุดต่ำสุดเองเนี่ยถ้าในเชิงของราคาหุ้นเองก็จะเห็นว่าราคาหุ้นเองแม้ว่าช่วงนี้จะผันผวนนะครับแต่ว่าก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาจากจุดต่ำสุดเมื่อเดือนตุลาเนี่ยพอสมควรเลยนะครับจริงๆแล้วประเด็นที่ทางพี่วิทย์คุณเฟิร์นพูดเมื่อสักครู่ครับว่าทางการจีนเองก็มีการสั่งปรับตัวของ Ant Group เนี่ยในเครืออาลีบาบาและจริงๆก็สั่งปรับตัวของ Tencent ด้วยนะครับซึ่งจริงๆประเด็นนี้ก็สืบสวนมานานกว่า2ปีซึ่งถ้าไปดูยอดที่เขาปรับจริงๆก็ถ้ามองเป็นตัวเงินเนี่ยนะครับก็ไม่ได้น้อยนะครับอย่างตัว Ant Group เองเนี่ยก็ประมาณสัก 3.5 หมื่นล้านบาทนะครับ Tencent เนี่ยก็ประมาณสัก 1.5 หมื่นล้านแต่ว่าประเด็นคือถ้าไปเทียบนะครับว่าไอ้ 3.5 หมื่นล้านของ Ant Group เนี่ยคิดเป็นประมาณแค่สัก 5% ของกำไรของ Alibaba ของบริษัทแม่เขาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นจริงๆก็เป็นเงินจำนวนไม่เยอะนะครับส่วนของ Tencent เองก็ประมาณสัก 2% ของกำไรต่อปีของ Tencent ยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้ก็คิดว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็ค่อนข้างมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นต่อการจัดระเบียบของหุ้นเทคจีนที่ตอนนี้มันอยู่ในช่วงปลายของการจัดระเบียบแล้วแล้วก็คิดว่าน่าจะใกล้จบลงแล้วนะครับ
อือฮึ
ครับดูเรื่องการจัดระเบียบรัฐไปแล้วดูเรื่องต่างๆไปแล้วต้องถามเอิร์ธว่าแล้วพื้นฐานของบรรดาหุ้นเทคจีนมันเป็นยังไงครับ
จริงๆพื้นฐานเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าดูในเชิงของ valuation ต้องบอกว่าน่าสนใจมากครับพี่วิทย์เพราะว่าถ้าเราไปมองในเชิงของดัชนีหังเสงเทคนะครับจริงๆดัชนีหังเสงเทคเนี่ยเป็นดัชนีที่อิงกับหุ้นเทคโนโลยีทั้งจีนและก็ฮ่องกงที่จดอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ย30 บริษัทแรกนะครับตอนนี้ PE ของหุ้นเทคเนี่ยที่เป็นหุ้นเทคชั้นนำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ21 เท่าเท่านั้นเองซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของเขาเนี่ยประมาณถึง1 SD ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะต่ำพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ ตอนนี้คาดการกำไรถ้าดูจากใน Bloomberg Consensus เองผมไปดูตัวเลขมาเมื่อเช้านี้เองนะครับก็เห็นว่าคาดการกำไรต่อหุ้นใน 12 เดือนข้างหน้าของบริษัทต่างๆเหล่านี้เนี่ยเริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วคือมันเกิด divergence ว่าราคาหุ้นนี้มันปรับลงเนี่ยแต่ว่าในแง่ของตัวกำไรเนี่ยคาดการกำไรเนี่ยเริ่มมีทิศทางที่จะปรับตัวขึ้นผมอยากยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับถ้าเราดู ตัวราคานะครับของตัวยกตัวอย่างอย่าง DRCN Tech 01แล้วกันตัวนี้อิงกับดัชนีฮั่งเส็งเทคเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยครับถ้าเราไปนับจากโรนะเมื่อ 28 ตุลาปีที่แล้วเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาละ 29% นะครับแต่ว่าถ้าเราไปนับว่าจากโลปีที่แล้วขึ้นไปถึงไฮของรอบนี้เนี่ยเมื่อต้นปีเนี่ยนั่นคือขึ้นมา 47% ความหมายก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดต่ำสุดที่มองเนี่ยคือผ่านไปแล้วนะครับแต่ช่วงของปีนี้เนี่ยขึ้นมา 47 ตอนนี้ก็มีพักลงมาบ้างนะครับไซด์เวย์ทำให้จากจุดต่ำสุดตอนนี้ขึ้นมาอยู่ 29 นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าภาพตอนนี้เองไปมองในเชิงของ valuation แล้วเนี่ยก็ถือว่ายังไม่แพงหรืออีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับดูอย่าง Alibaba เอง Alibaba เนี่ยจำได้ไหมครับตอนตุลาปีที่แล้วตอนนั้นเนี่ยราคาหุ้นนะครับอยู่ที่63เหรียญนะครับอันนี้ในอเมริกานะครับตัวบาบา63เหรียญนะครับตอนนี้อยู่ที่90เหรียญ ตอนนี้ขึ้นมาละ 42% หลายคนเลยบอกโอ้โหขึ้นมาเยอะจังแต่ว่าอย่าลืมนะว่าถ้าไปดูเมื่อต้นปีเนี่ยมกราเนี่ยครับตอนนั้นราคาหุ้นอยู่118เหรียญครับ
โอ้โฮ
คือราคาหุ้นเนี่ยตอนโลเมื่อตุลาเนี่ยขึ้นไปจากต้นปีขึ้นไป 86% นะครับตอนนี้ก็คือ sideway อยู่ประมาณสัก 90% เพราะฉะนั้นจริงภาพของตัวอาลีบาบาผมว่าจริงๆน่าสนใจนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีนึงว่าจริงๆแล้วเขามีการปรับโครงสร้างธุรกิจแล้วก็จากประเด็นที่ทางพี่วิทย์คุณเฟิร์นพูดเมื่อสักครู่เนี่ยที่เรื่องประเด็นการจัดระเบียบในกลุ่ม Ant เองไอ้ Ant Group เองเนี่ยที่เขามีการปรับไปเนี่ยแล้วเดี๋ยวอีกเขาก็จะมีการ spin off บริษัทอื่นออกมาอีกเนี่ยครับผมว่าเริ่มมีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นครับพี่วิทย์คุณเฟิร์น
ค่ะ ทีนี้เลือดหยุดไหลหรือยังสำหรับตลาดหุ้นจีน เพราะว่าเราเห็นเงินที่ไหลออกจากตลาดหุ้นจีนต่อเนื่องทีเดียวนะคะ ล่าสุดก็มีกองทุนที่ครบอายุราวๆสัก 28,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็มีการเทขายออกมานะคะ เรามองว่าประเด็นนี้ ถือว่าเสียโมเมนตัมกับภาพของการลงทุนหรือเปล่า หรือว่าเห็นสัญญาณอะไรที่พลิกกลับมาเป็นเชิงบวกมากน้อยแค่ไหนคะคุณเอิญ
ได้ครับคือผมว่าประเด็นนี้จริงๆมันข่าวมันก็คือว่าจริงๆมีบริษัทจัดอันดับกองทุนแห่งหนึ่งนะครับที่ชื่อดังเหมือนกันนะเขาก็คาดการณ์ว่ามีเงินสดที่จะถูก lock up เนี่ยครับก็คือมีกองทุนหุ้นจีนอยู่ประมาณสัก 28,000 ล้านดอลลาร์เนี่ยนะครับสหรัฐเนี่ยกำลังจะพ้นช่วง lock up period แล้วก็เนี่ยเขาก่อนหน้านี้มี lock up 3 ปี 2 ปีแล้วตอนนี้ก็กำลังทยอยหมด lock up แล้วก็เขาก็คาดการณ์ว่าพอหมด lock up แล้วนักลงทุนจะต้องขายออกมาแต่ผมอยากชวนคิดแบบนี้ครับว่าจริงๆไอ้ประเด็นนี้มันก็คล้ายๆกับช่วงที่เป็น จำได้ไหมครับช่วงต้นปีที่เรามาหมดช่วง lock up ของ LTF ใช่ไหม LTF แล้วก็พอหมด5ปีไปคนก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะต้องขายออกมาแต่สุดท้ายแล้วไอ้ประเด็นตรงนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับปัจจัยพื้นฐานของตัวของ บริษัทจดทะเบียนหรือว่าไม่ได้เกี่ยวกับปัจจัยพื้นฐานของตัวของประเทศเขาคือมันเป็นในเชิงของ sentiment ในระยะสั้นเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าประเด็นตรงนี้ครับเรากลับมามองในเชิงของ valuation เนี่ยกลับมามองในเชิงของมูลค่าพื้นฐานของหุ้นจีนนะตอนนี้ก็คิดว่า ตอนนี้ทางการจีนใช้นโยบายการเงินที่สนับสนุนภาพเศรษฐกิจมากเลยนะครับแล้วก็มูลค่าหุ้นเองเนี่ยก็ยังไม่ได้แพงเพราะฉะนั้นผมว่าประเด็นนี้ถ้าถึงจะกระทบเองเนี่ยก็เป็นเชิง sentiment ระยะสั้นเท่านั้นเองนะครับ
ครับเอิร์ธครับเราดูภาพของตัวหุ้น tech ไปละปัญหาคือเวลาคนมองเศรษฐกิจจีนตอนนี้หลังจากจุดพลุเปิดประเทศแล้วเศรษฐกิจดูเย็นมากหลายคนกลัวว่าเดี๋ยวเศรษฐกิจจีนจะกลายเป็นญี่ปุ่นสาขา2คือซึมยาวเป็นเงินฝืดไปเอิร์ธมองตรงนี้ยังไงครับ
ภาพของจีนเองตอนนี้ครับถ้าไปดูมันก็เป็นจริงอย่างที่พี่วิทย์ว่าครับเพราะว่าไปดูตัวเลข PMI เนี่ยภาคการผลิตเนี่ยล่าสุดเนี่ยเขาก็ต่ำกว่า 50 จุดคือระดับ 50 จุดนี่จะเป็น threshold ที่คนมองว่า เกินกว่าตรงนี้ก็คือถือว่าเศรษฐกิจขยายตัวต่ำกว่า 50 ก็คือถือว่าเศรษฐกิจหดตัวนะครับซึ่งตัวเลข PMI ภาคการผลิตต่ำกว่า 50 มา 3 เดือนติดละนะครับในเดือนมิถุนาล่าสุดอยู่ที่ 49 แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราไปดู statement ของท่านนายกรัฐมนตรีจีนคนใหม่นะครับท่านหลี่เฉียงเนี่ยท่านออกมาพูดนะว่าเขาเชื่อมั่นนะครับว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยน่าจะขยายตัวได้ตามเป้าหมายที่รัฐบาลตั้งเป้าไว้คือปีนี้เขาไม่ได้ตั้งเป้าสูงมากเลยนะครับถ้าไปดูเป้าจากปีก่อนๆปีนี้ตั้งเป้าไว้ 5% เพราะฉะนั้นโดยตัวเลข 5% เนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นเป้าที่แบบโอ้โหดู aggressive มากเกินไปนะครับแล้วก็เป็นเป้าที่คิดว่าน่าจะไปถึงได้แล้วก็มองว่าภาพเศรษฐกิจจีนใน Q2 เนี่ยครับที่กำลังจะอาจจะมีโอกาสประกาศในเร็วๆนี้เนี่ยครับจะมีแนวโน้มที่จะขยายตัวได้มากกว่า Q1 เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องไปลุ้นครับพี่วิทย์คือเดี๋ยวจะมีการประชุมโปลิตบูโรในช่วงปลายเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นไปลุ้นได้อีกว่าจีนเองเนี่ยจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรออกมาอีกหรือเปล่าว่าจริงๆปีนี้เนี่ยออกมาหลายชุดเหมือนกันไม่ว่าจะเรื่องของการลดดอกเบี้ยเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจหลายๆเรื่องนะครับผมว่าอันนี้น่าจะเป็นข่าวดีที่อาจจะรอตลาดอาจจะรออยู่ว่าจะมีลุ้นมาตรการอะไรออกมาไหมในช่วงปลายเดือนครับ
อืม
อืม
ค่ะ เป็น timing ในการเข้าลงทุนมากน้อยแค่ไหน เพราะว่านักลงทุนไทย ต้องยอมรับว่าบางคนยังติด position หุ้นจีนไว้ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็อาจจะยังเป็นตัวแดงอยู่ในพอร์ตด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม
เรามองว่าตอนนี้ถ้ามีผู้ลงทุนมาถามอาจจะหลายกลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็คือเอ้ยยังติดตัวแดงอยู่เลยยังไม่กล้าซื้อเพิ่มตอนนี้ใช่จังหวะจริงหรือนะคะ กลุ่ม2ก็คือยังไม่เคยมี position ในตลาดหุ้นจีนเลย นี่ใช่ right time หรือเปล่า เพราะว่าเห็นขยับขึ้นมานำเศรษฐกิจไปพอสมควรแล้ว เราอยากจะอธิบายเรื่องนี้ยังไงคะคุณเอิร์ธ
ผมคิดว่าเรื่องนี้จีนเองต้องยอมรับว่าเป็นประเทศที่ในแง่ของตลาดหุ้นเขาเนี่ยมีความเสี่ยงมากกว่าตลาดอื่นในเรื่องของ regulatory risk นะครับว่า
อืม
ความเสี่ยงเรื่องของการจัดระเบียบเองเนี่ยมันเลยทำให้ภาพของหุ้นจีนปีนี้อย่างที่ผมเรียนฮะถึงแม้ว่าจะปรับตัวจากจุดต่ำสุดปีที่แล้วเนี่ยตุลาเนี่ยขึ้นมา 40-50% ถึงต้นปีนี้ใช่ไหมครับตอนนี้ก็ยังมีพักฐานย่อลงมาเหลือแบบขึ้นมาประมาณสัก 30-40% นะครับจากจุดต่ำสุดทีนี้ประเด็นก็คือว่าไอ้ความผันผวนตรงนี้ผมเชื่อว่ามันก็ยังจะอยู่ไปสักพักหนึ่งครับแต่ผมว่ามันจะเป็นความผันผวนที่ทำภาพของความผันผวนของตลาดในช่วงที่เป็นการปรับตัวขึ้นสาเหตุที่เชื่อแบบนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วสัญญาณเรื่องของการจัดระเบียบอย่างที่เรียนครับมันดีขึ้นชัดเจนนะแล้วก็เราไม่ได้เห็นทางการจีนออกมาพูดแบบรุนแรงเหมือนเมื่อ2ปีที่แล้วแล้วว่าจะจัดระเบียบโอ้บริษัทเทคนะครับหรือว่าจะได้กดบริษัทขนาดใหญ่ให้เล็กลงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับภาพปีนี้มันเป็นการพูดในแง่ของเชิงสนับสนุนภาคเอกชนซะมากกว่าทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็คือถ้าเราไปดูนะครับ ล่าสุดเนี่ยทางรัฐมนตรีคลังของสหรัฐเนี่ยคุณเจเน็ตเยเลนเองเนี่ยได้เดินทางไปเยือนจีนเมื่อเนี่ยครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะครับแล้วก็มีการพูดในที่ประชุมครับท่านบอกว่าไม่ต้องการที่จะแข่งขันทางการค้ากับจีนนะครับแล้วก็หวังว่าไอ้เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างจีนสหรัฐเนี่ยจะกลับมาดีขึ้นได้ตรงนี้เนี่ยเป็นประเด็นเชิงบวกทีเดียวนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีประเด็นเรื่องการแบนการส่งออกเทคโนโลยีในเรื่องของชิปคุณภาพสูงเรื่องของเครื่องจักรผลิตชิปไปยังจีนในช่วงที่ผ่านมาต่างๆเนี่ยครับตรงนี้ผมว่าท่าทีของสหรัฐตรงนี้ดูแล้วทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนสหรัฐเนี่ยดูคลี่คลายเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเป็นอะไรที่ผมว่ามีสัญญาณเชิงบวกแต่แน่นอนครับการลงทุนในหุ้นจีนผมเชื่อว่าความผันผวนเนี่ยสูงมากนะครับในช่วงที่ผ่านมามันอาจจะไม่ได้ต้องรีบทยอยเข้าไปแบบโอ้รีบลงทุนเลยผมว่ารอจังหวะหุ้นพักตัวย่อลงมาแล้วเราค่อยเข้าไปลงทุนอย่างนั้นดีกว่าครับ
ครับในเอิร์ธก็บอกมาแล้วว่ารอตลาดหุ้นพักตัวทีนี้เนี่ยเวลาคนดูตลาดจีนอาจจะไม่รู้อะไรพอจับสัญญาณได้ว่าตอนนี้กำลังจะเป็นตลาดขาขึ้นอันนี้หมด cycle การขึ้นไปแล้วกลยุทธ์การลงทุนในช่วงกรอบเวลาสั้นๆแบบเนี้ยเอิร์ธแนะนำไงครับ
ผมคิดว่าอันนี้ผมไปดูข้อมูลมานะจริงๆพันธมิตรทางด้านวิจัยของทางหลักทรัพย์บัวหลวงเราทางมอร์แกนสแตนลีย์นะครับเขาก็ คัดปัจจัยการดูในตลาดหุ้นออกมา7ปัจจัยนะครับปัจจัยแรกเนี่ยก็คือเรื่องของภาพเศรษฐกิจแล้วก็ earnings คาดการณ์กำไรนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจถึงแม้ว่าทางนายกก็จะบอก 5% เนี่ยตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยสวยนักนะครับเพราะเศรษฐกิจจีนก็ยังชะลอจากตัวเลข PMI นะครับยังอยู่ในระดับที่ผมว่าอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นดีนะครับประเด็นที่2ก็คือเรื่องของ valuation นะครับมูลค่าพื้นฐานตอนนี้ต้องบอกว่าอันนี้ดีเลยเพราะว่าถูกราคาหุ้นถูกเลยนะครับอันดับที่3ในเรื่องของ liquidity คือสภาพคล่องภายในประเทศเขาต้องบอกว่าธนาคารกลางจีนเนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่ธนาคารกลางในโลกที่เขาลดดอกเบี้ยในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ลดอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นสภาพคล่องอันนี้ดีเลยนะครับเรื่องที่4คือ
อ่า
policy cycle นะครับหรือว่า ทิศทางของนโยบายอันนี้ต้องบอกว่าดีมากเลยเพราะว่าเขานโยบายเขาผ่อนคลายชัดเจนนะครับเรื่องที่5ก็คือเรื่องของเทรนด์เรื่องของค่าเงินหยวนกับดอลลาร์สหรัฐอันนี้นี่อาจจะยังทรงๆดูไม่ค่อยดีนักนะครับเพราะว่าเรื่องของค่าเงินเองก็มีความผันผวนค่อนข้างสูงแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ก็อย่างที่ผมเรียนแม้ว่าจะมีทิศทางดีขึ้นแต่ว่าณตอนนี้ค่าเงินเองก็ยังเป็นอะไรที่ต้องจับตาเรื่องที่6ก็คือเรื่องของ tension หรือความตึงเครียดในแง่ของสงครามทางการค้าเนี่ยครับอันนี้ดูชัดเจนว่ามีทิศทางที่เริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะฮะเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการกำกับดูแลเรื่องของ regulatory risk อันนี้ผมว่าอย่างที่เรียนในตอนแรกอันนี้ดีขึ้นชัดเจนเลยนะครับเพราะฉะนั้นใน7ปัจจัยที่เล่ามาเนี้ยมีอยู่2ปัจจัยครับที่ผมว่ายังดูไม่ค่อยดีก็คือเรื่องของภาพเศรษฐกิจกับการคาดการณ์กำไรในภาพรวมนะครับแล้วก็เรื่องของค่าเงินที่ยังดูไม่ค่อยสดใสนักนอกนั้นในอีก5ปัจจัยเนี่ยผมว่ามีทิศทางที่ดีขึ้นซึ่งถ้าเราไปเทียบกับในช่วงปี 2020 2021 เนี้ยภาพตรงนี้คือดีกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆในประเด็นตรงนี้ผมว่าค่อนข้างน่าสนใจ ในการลงทุนในหุ้นจีนทีเดียวทีนี้ในแง่ของการลงทุนในหุ้นจีนเนี่ยผมว่าเราก็สามารถเลือกลงทุนได้หลายแบบนะครับหนึ่งเราบอกว่าเราอาจจะลงในหุ้นรายตัวผมว่าอย่างตัวอาลีบาบาเองเนี่ยผมว่าตอนนี้ค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่าเขามีการปรับโครงสร้างองค์กรครั้งใหญ่นะครับแล้วก็มีการปลดล็อกมูลค่าธุรกิจคือจริงๆเขามีการแต่งตั้งนะครับCEO นะครับคนใหม่ขึ้นมาซึ่งก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องธุรกิจ tech เอา CEO คนเดิมไปดูธุรกิจ cloud ซึ่งแผนในอนาคตเขาคือเขาอยากจะ spin off ธุรกิจ cloud เนี่ยออกมาจดทะเบียนในตลาดหุ้นแล้วก็จริงๆมี spin off บริษัทอีกบริษัทชื่อว่าไช่เหนียวที่ทำเรื่องของโลจิสติกเนี่ยอาจจะมีโอกาสออกมาได้อีกเพราะฉะนั้นจริงๆผมว่าทิศทางเนี่ยเริ่มดูน่าสนใจนะครับอีกบริษัทหนึ่งที่ผมว่าคนอาจจะไม่ได้พูดถึงเยอะคือตัวผิงอันครับพี่วิทย์ผิงอันเนี่ยเป็นตัวที่ธุรกิจประกันที่ตอนนี้ต้องบอกว่าเขาทำธุรกิจเนี่ยคล้ายๆกับบริษัทประกันในอเมริกาบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งที่ชื่อว่า United Health คือเขามีช่องทางการขายที่เรียกว่า Managed Care คือเจาะเข้ามาในธุรกิจที่เป็น Health Care เนี่ยซึ่งเป็นไม่กี่บริษัทในโลกที่ทำธุรกิจคล้ายลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็จริงๆ Morgan Stanley เองเนี่ยพันธมิตรเราก็มองว่าไอ้ธุรกิจประกันที่เป็นขาลงในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาตอนนี้กำลังกลับสู่ในช่วงขาขึ้นแล้วเพราะว่าเขามองว่าเรื่องของการปรับปรุงกฎเกณฑ์ต่างๆของรัฐบาลจีนเนี่ยครับการปฏิรูปนายหน้าประกันธุรกิจที่หยุดชะงักไปในช่วงโควิดเนี่ยเริ่มฟื้นขึ้นมาเพราะฉะนั้นผมมองว่า valuation อย่างผิงอันเองตอนนี้ PE ประมาณสัก 6-7 เท่านั่นเองนะครับอย่างอาลีบาบานี่ 11 เท่านะครับผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับสำหรับหุ้นจีนแต่ว่าอย่างที่เรียนนะความผันผวนมันค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นจริงๆซื้อแล้วอาจจะต้องอดทนรอนิดนึงหรือว่าถ้าท่านใดที่บอกไม่อยากจะลงรายตัวผมว่าก็สามารถลงในตัว CN Tech 01 ที่เป็น DR ที่ผ่านตลาดหุ้นไทยได้ตัวนี้ก็อิงตามธีมหุ้นเทคเลยครับพี่วิทย์30 ตัวแรกนะครับก็สามารถที่จะทยอยลงทุนได้เช่นเดียวกันครับ
มีคุณผู้ชมถามมาเกี่ยวกับเรื่องของ DR พอดีเลยนะคะคุณเอิร์ธว่าตัวสิ่งที่เกิดขึ้นปัจจัยที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะจะส่งผลต่อ DR หุ้นจีนหรือว่า A share บ้างไหมเฟิร์นขอตามเพิ่มนิดนึงว่าถ้านอกเหนือจาก DR แล้วเนี่ยถ้าจะเลือก specific sector หรือว่าเลือก specific ตลาดเนี่ยตลาดไหนควรที่จะเข้าหาโอกาสหรือว่าตลาดไหนควรหลีกเลี่ยงบ้างคะ
ได้ครับผมว่าจริงๆจริงๆถ้าเป็น specific sector เนี่ยผมว่าตอนนี้วันนี้เราคุยหุ้น tech กันนะผมว่าตัว CN Tech 01 น่าสนใจเลยเพราะว่าจริงๆหุ้น Tech Valuation อย่างที่เรียนตอนแรกว่า PE ตอนนี้ CN Tech 01 PE อยู่ 21 เท่าซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยถึง 1 SD คือต่ำกว่าเฉลี่ยค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็เทรนด์ทิศทางปีนี้เนี่ยการจัดระเบียบเองมันดูผ่อนคลายมากขึ้นเพราะฉะนั้นผมว่าตัว CN Tech สนใจน่าสนใจนะครับส่วนหุ้น A share ผมว่าถ้าดู A share เองก็ไปดูตัว CN01 ก็ได้ครับตัวนี้จะอิงกับดัชนี CSI 300 นะครับซึ่งก็คล้ายๆกับดัชนี S&P 500 ของสหรัฐอเมริกาครับคุณเฟิร์นซึ่งตัวนี้ผมว่าถ้ามองว่าเศรษฐกิจจีนจะค่อยๆฟื้นไปได้เนี่ยหุ้นจีนจะค่อยๆ catch up กลับมากับภาพเศรษฐกิจเองเนี่ยตัว CN01 ก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในการกระจายการลงทุนได้เพราะว่ากระจายไปยังหุ้นจีนชั้นนำ300 ตัวนะครับส่วนตลาดอื่นผมก็คิดว่าจริงๆเวียดนามก็น่าสนใจเพราะว่าเมื่อกี้ที่พูดเนี่ย บอกว่าจีนเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในโลกที่ลดดอกเบี้ยใช่ไหมครับอีกประเทศหนึ่งก็คือเวียดนาม เวียดนามนี่แหละครับที่ปีนี้เขาลดดอกเบี้ยนโยบายลงไป4ครั้งนะครับแล้วแถมเขายังมีลด VAT จาก 10% เหลือ 8% ในครึ่งปีหลังนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเขากระตุ้นเศรษฐกิจทั้งนโยบายการเงินทั้งนโยบายการคลังเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นผมว่าทิศทางเวียดนามตัวนี้คล้ายๆจีนผมว่าแต่หุ้นเวียดนามเองขึ้นมาพอสมควรเหมือนปีนี้ครึ่งปีแรกขึ้นมา10 กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นจริงๆในภาพครึ่งปีหลังผมก็ดูแล้วก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นก็สามารถลงทุนได้ทั้งหุ้นรายตัวหรือว่าลงทุนใน DR หุ้นเวียดนามก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งได้เหมือนกันครับคุณเฟิร์น
ครับจากคำถามคุณเอมานูเอลอาเดบายอเราไปคำถามคุณกุ๊กไก่จัดพอร์ตยังไงให้โตโตนะครับถามแบบนี้ไหนๆคุยเรื่อง A share แล้วเนาะ A share มีปัจจัยอะไรสนับสนุนบ้างไหมครับดูซึมยาวมีวอลแหวนหลายตัวเลยครับ
ใช่ครับจริงๆเห็นด้วยครับว่าซึมยาวแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าถ้าเรามองภาพคือทุกคนอาจจะติดภาพว่าหุ้นจีนมันไม่ขึ้นซึ่งจริงมันไม่ขึ้นแต่ว่าถ้าเราไปดูภาพจริงๆตัวเลขจริงๆเนี่ยขึ้นมาพอสมควรนะครับจากจุดต่ำสุดเมื่อตุลาปีที่แล้วขึ้นมาร่วม 20-30% นะครับแต่ว่าพอดีว่าเราอาจจะไปถือช่วงก่อนหน้านั้นใช่ไหมฮะมันก็เลยภาพมันยังไม่ถึงจุดสูงสุดเดิมแต่มองในมุมนี้ผมว่ามันเริ่มทิศทางที่ดีขึ้นซึ่งจริงเนี่ยมันสอดคล้องกับวิวที่พวกเรามองกันนะครับว่าพอหลังจากที่มีการท่านสีจิ้นผิงได้ต่อประธานาธิบดีสมัยที่3แล้วเนี่ยผมว่าท่านไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหจัดระเบียบอะไรรุนแรงแล้วอะเพราะฉะนั้นซึ่งเราก็เลยเห็นภาพเนี่ยหุ้นบริษัทเทคขนาดเริ่มค่อยๆฟื้นขึ้นมาแบบที่โดยที่เราไม่รู้ตัวจริงๆเขาฟื้นขึ้นมาเยอะมากนะอย่างผมเรียนเมื่อสักครู่อาลีบาบาเอง60กว่าเหรียญตอนนี้90เหรียญนะครับขึ้นมา 40% นะถึงแม้ว่าจริงๆพีคเขารอบนี้120เหรียญนะ118แต่จริงๆนี่ก็ขึ้นมาค่อนข้างพอสมควรส่วน A-share ผมว่าปัจจัยที่เรียนเมื่อสักครู่ครับผมว่าจริงๆแล้วเรื่องของเทรนด์การภาพการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนเดี๋ยวไปรอลุ้นสิ้นเดือนนี้ครับที่ประชุมโปลิตบูโรผมว่าเนี่ยมีโอกาสที่รัฐบาลจีนเนี่ยอาจจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเพิ่มเติมผมว่าเขาไม่แน่นะอาจจะดูเวียดนามอยู่ก็ได้เพราะเวียดนามเองท่านจัดเต็มเหมือนกันนะครับรัฐบาลเวียดนามเขาก็จัดเต็มไปเหมือนกันแล้วก็ผมว่าจีนเองเนี่ยเริ่มมีทิศทางที่น่าจะจัดเต็มในเรื่องของนโยบายการเงินได้ส่วนเรื่องของการจัดพอร์ตผมคิดว่าอันนี้อาจจะขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของแต่ละท่านนะครับแต่ผมว่าจริงๆอย่างตอนนี้ในตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยหรือว่าในต่างประเทศเองผมว่าเราสามารถในตลาดหุ้นไทยเราก็สามารถกระจายการลงทุนไปยังต่างประเทศได้มีเครื่องมือหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นตัว DR หรือว่าจะเป็นตัว ETF นะครับก็สามารถที่จะเลือกลงทุนได้หลากหลายเลยแล้วก็กระจายการลงทุนไปส่วนในต่างประเทศผมว่าตอนนี้ก็สามารถที่จะลงทุนตรงได้แล้วเราก็สามารถเลือกลงทุนเป็นหุ้นรายตัวได้ก็สามารถที่จะกระจายการลงทุนตรงนั้นไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ดีผมคิดว่าเวลาเราพิจารณาเรื่องการลงทุนในต่างประเทศก็อย่าลืมพิจารณาเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็ความเสี่ยงเฉพาะของแต่ละประเทศนั้นด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากการลงทุนในประเทศเราเองครับ
ค่ะ
นะ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณเอิร์ธที่มาคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับเอิร์ธครับสวัสดีครับเอิร์ธสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
คุณรัศรันธนภัยสารกิจนะคะผู้บริการอาวุโสหัวหน้าฝ่ายหลักทรัพย์ต่างประเทศและฟิวเจอร์สของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ ดังนั้นจริงๆแล้วหุ้นจีนคุณเอิร์ธบอกว่าจบรอบขาลงตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วแล้วนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เองหุ้นจีนไม่แพงนะคะแล้วก็ยังมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่ 5% GDP ที่เขาตั้งเป้าไว้ถึงได้แน่นอนนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงก็คือมีความไม่แน่นอนสูงนะคะ แล้วก็มีความผันผวนอาจจะต้องรอจังหวะพักตัวก่อนค่อยเข้าเก็บนะคะ ส่วนปัจจัยสนับสนุนก็มี 5 ใน 7 ปัจจัยนะคะ มีเพียง 2 ประเด็นก็คือเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็กำไร รวมถึงตัวค่าเงินที่อาจจะยังไม่พลิกกลับมาในเชิงบวกนะคะ ดังนั้นถ้าจะลงทุนหุ้นเทคเนี่ยตอนนี้ PE 11 เท่า แล้วก็ตัว AT ก็อาจจะได้ลุ้นมาตรการจากการประชุม Politburo ช่วงปลายเดือนนี้ด้วยค่ะพี่วิทย์คะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ